คนนะแต่หนูไม่ไปได้
ถอดไว้ตรงนี้ก่อน
เอามันมันบ่มีประตูปิดตินี่
บ่มีครับ อุ้ยเป็นมาเอามาหลายเทื่อ
บ่แม่น
เพิ่นบ่มีประตูปิดบ่เพิ่นว่า
ทาหลุมนะครับผม โอ้ยนะ ขอทาหลุมได้นะครับ
ว่าอย่างนั้นว่า
ฮะ
ว่าอย่างนั้นว่า
บ่ฮู้
คนบ้าน
มาถือมาอยู่ไทยหลุดไปจะค่อยเข้าไป ไปลวงเธอเดียว ไปถ่ายข้างหลัง
อันนี้เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้
มันเป็น
โอ้โห
มันเหลือบ
มันเป็นรูปมัน
ยามกลางคืนมันจะเหลือมงาม
มันเป็นรูปหงิกงอกๆคือดอกไม้เนี่ย เป็นดอกไม้งาม
เขาเรียกว่าลายเครือ
ถ้าเราไปปลูกโคนยังไง
ขึ้นไปกราบ ครับ
คนกะลาเป็นไงคะคนกะลา
ไป แต่เราสิไปทางใด
ลมจากปาง
เฮ้ยสิมาลมเนี่ย
ที่สอนเสียง
เขาเขาบอกว่าถังยังไงน่ะสามแสน
กันแล้วมันเป็นสีสอนเสียง
อันนี้เอง
ถังสีคือสีอันยี่สิบลิตรนั่น
บ่
แม่นครับ
เขาก็เฮ็ดพูดมันเป็นมันๆเขาแล้วเขาก็มา
นี่ มุมมุมที่ถ่ายแล้วก็สะท้อนกับเงาโบสถ์คือมุมนี้นี่งาม
งานเห็นได้แต่กับเขาบ่ได้มายังครับ
อิหยังสองแสนนี่นะ
สามแสนครับ
สีสีนั่นเด้
สีกระป๋องหนึ่งนี่สีนี่
โอ
สีทาตัวนี้
้ยอีหยังวะ
ทาแล้วมันเหลือบก็ขึ้นมันเหลือบไหมมันเงาคือเห็นบ่เคยเห็นสติกเกอร์สะท้อนแสงบ่
พาไปชมวิวหน่อยสิคะ
พี่มอด
ถามไปนี่ บอลนี่ไปชอบดูทับพูด
ว่าดีบ่ลาว
ไอ้ว่ามีลาวอยู่มึง
ก็ลงไปนี่นี่แม่ลงไปนี่ก็ล่าวแม่นี่แม่ขำข้อให้ว่ามันมีหวยเห็นมัน
บ่โอ้ความหวยไปนี่แม่นลาวเลยบ่
เออล่าวเป็นเซ
แม่น
โอ้นี่เดี๋ยวกล้วยปลา
ไปพายืนจะไม่ยืนบางอันมันเปื่อนขี้ต้มเว้ยนั่นนั่นนั่นสองเมฆนั่นมองที่ห้องสิไปนั่น
ใช่วัดเพิ่นแม่นบ่
วัดพายุขึ้นมาเพิ่มเติมเพิ่มอันนี้ด่านตมซ่องเมฆนั่นแม่อันที่หันเออ
โอ้นั่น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  นั่นนั่นนั่นเฮือนคนลาวบ่น่ะ
เออนั่นลาล่าวได้นั่นอันที่ไม่พี่รบพ่อทำด่านตมซ่องเมฆนั่นแม่
บ่ โอ้เสาไฟนั่นแม่นเสาไฟลาวบ่
แม่เสาไผ่ล่าวล่ะเขา ลาวบ่ได้ใส่ลาวบ่ได้ใส่ไฟกับเฮาอันบ่ได้ใส่ไฟจากเฮาได้เฮาได้ใส่ไฟจากลาว
บอกไปเลย
เอาอีหลีตัวเฮาใส่ไฟจากลาวเด้ นั่นคือทางหลวงนะทางหลวงที่มีเสาไฟนั่นคือทางหลวง ทางหลวงแลนเขาเซ่แถวแถวนี้บ่มีหยังพูนเมืองมันอยู่พูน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 
เออ
เว้าเป็นตุเป็นตะคือเจ้าของอยู่ประเทศลาวน้อ
อ้อมอ้อมเขาโอ้ขึ้นคันขึ้นเขาย่อยได้กับพุ่นเลยบ่
ก็นี่ล่ะฟังเท่านี้เป็นลาวเห็นบ่แนวเห็นบ่เหือ
โอ้ยมามาเฮาทูดงบ่
โอ้ยอย่าว่าถูดงโซเว้ยแต่ซ้ำนี่ก็พอแห้งอยู่
เออป้ามาเฮาลองไปทูดงบ่ มองสิทูดงไปลาว
ถู ถูปลา
อีบูปลาไปเลย
ไปหาพ่อใหญ่ไปหาพ่อใหญ่หยังพ่อใหญ่โตงบ่
โดย
เออไป
โอ้
หูจังหวะกระดังก่อน บ่ครับหูเบา
โอ้ เกี่ยวกันบ่ คนรูปบ่ดังก็บ่ดัง
เกี่ยว เกี่ยวมันหลุดบ่ดังมือมันมือมันแหก
นั่นดิ
เขาเรียกกูดีสงเขาเฮ็ดมา
อันนั้นอันนั้นอิหยังนี่หลวงพี่
ไปด่านตมซ่องเมฆเขาว่า
เหลี่ยมๆ ตมบ่นี่
แม่ นี่พาไปนี่นะ
ป๊าด
นี่เดี๋ยวมึงนี่พาสี่วัดเราถ้าน้องนู้นเกิดรุ่น